โอเคครับตอนนี้ก็เดินลงมาแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูวิวใช่ครับ ไอ้ยะ ให้ดูตามชายหาดนะชายหาดก็จะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวกลับ นี่ครับผม นี่ก็เป็นน้ำที่ไหลลงมาจากหมู่บ้านนะ จะเป็นน้ำเค็มนี่แหละ ไหน เก็บ นะฮะ มันจะมีคนมาเล่นกับน้องหมานะ มีคนมานั่งปิกนิกกันครับ ตรงนู้นก็จะเป็น lighthouse นะตรงนู้นเลย นะครับครับเนี่ย โอ้น้ำลงแล้วท่านผู้ชมเห็นแล้วคันไม้คันมือ นะฮะ อยากตกมากเลยปลานี่ ฮะ เดี๋ยวค่อยเอาไปถิ่มตอนขึ้นรถ มาก่อน ครับ พระเอกของเรา ที่ยืนอยู่นี่ก็จะเป็นหาดทรายนะฮะ ขาวๆเลย นะท่านผู้ชมวันนี้ก็ออกมาไกลหน่อย ขออนุญาตพูดลาวดีกว่าผมขี้เกียจพูดไทยละคันมือไหนหยุดนี่เฮือนหลังนี้เพิ่นสิบ่อยู่ซื่อๆไหมครับกันออกมาเที่ยว นะ ออกมาเที่ยวต้องออกมาเที่ยวอะไรอย่างหน่อยๆ คันว่าผมกับแม่ออกมาจังซี่ไหมครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อนะ เบิ่งวิวโอ้ย วิวล้านแปดพุ่นเด้พี่น้อง จักมันสิมีนกบ่มื้อนี้ มันสิได้ผัดกระเทียมพริกไทยบ่ผมเว้าเล่นซื่อๆมันสิมีนกให้เห็นบ่เด้อ ถ้าจอบเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไฮไลท์ของผมก็คือมาจอบเบิ่งนก โอ้แต่คุณอ่ะ โอ้ยจะเป็นข่อยจะมาอยากเสิร์ฟน้ำจอแถวน้องพ่อใหญ่เอ้ย นะครับ คนเล่นเซิร์ฟนะ อยู่ปลายคลื่นเห็นปะ ลงไปในน้ำแล้ว เนี่ยขึ้นไปบนกระดานแล้วเห็นปะ นู่นอยู่ปลายนิ้วผมเลย นู่นนู่นนู่น ดำๆนู่นนะ ตอนแรกผมนึกว่านกนะ แต่ไม่ใช่ คนมาเล่นเซิร์ฟกัน ไอ้ยา ทำไมมันน่าเล่นจัง ตรงนี้น่าจะเป็นแนวปะการังข้างล่างนะครับ ผมว่านะ ไอ้ปะการังเป็นแนวหินข้างล่างนะ เพราะว่าถ้าการจะเล่นเซิร์ฟได้คลื่นจะต้องสูง สูงพอสมควรน่ะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ วันนี้อากาศดีครับ Come on. Where you go? Where you go? Come on. เนี่ยครับ ลูกชายผมครับ นั่นจะเป็นวิวปราสาทนะ ชื่อ Bamburgh หรือเปล่า Bamburgh อ๋อ ปราสาทนี้ ผมไม่ได้มานานแล้วนะท่านผู้ชม นี่ก็เกือบจะ 4 ปี 3 ปี แดดเสีย 3 ปีครับ เกือบจะ 3 ปีแล้ว ที่ไม่ได้มาปราสาทนี้นะ ข้างในก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ส่วนมากนะฮะ เว้าไทยกับลาวผสมกันแล้วไอ้พี่น้องเอ้ย จักสิเว้าอีหยังบุ ก็อย่าว่ากันเด้อ คลิปนี้กันเว้าไทยกับลาวผสมกันแน่น่ะ <laughs> นะครับ มันก็สิเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านเขา สะออน มันสะออนหยัง สะออนเขาเจ้าเล่นเซิร์ฟนี่แหละพี่น้องพุ้นน่ะ มันเป็นหินอยู่ทางล่างนี่นี่พุ้นน่ะ โอ้ คลื่นมา โคตร ว่าเขาเจ้ามุดก่อน มุดลงไปใต้คลื่นเด้อ ให้คลื่นอันใหญ่ๆมันผ่านไปก่อน แล้วพอคลื่นลูกต่อไปมา เขาสิหันดากให้หมด บ่ทันอวยอยู่ เขาเบิ่งคลื่นดีๆกัน อันไหนมันเป็นเกลียวงามๆ เขาก็สิอวยดากใส่แล้วก็จวดเลยนะ เบิ่งเขาเจ้าเล่นเซิร์ฟพุ้นน่ะ โอ้ย สะออนเด้เนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ มาแล้วพุ้นน่ะ จวดแล้ว โอ้ ตก ขวยอีหยังพี่น้อง มาเบิ่งดูพุ้นน่ะ มันขวยจิ้งหรีดเด้นี่ บ่แม่นเด้นี่ พุ้นน่ะ เต็มอยู่พุ้นน่ะ ว้าย มันสิเป็นหอยวะพี่น้อง ผมว่านะ มีขนมบ่ว่าซั่น เฮ้ย หอยหลายขนาดพี่น้องเอ้ย มันสิพาไปย่างเบิ่งอันสาหร่าย สาหร่ายทะเลเด้นี่ โอ้ นะ วิวแม่ สาหร่ายทะเลมันขึ้นมาตั้ง <laughs> เหี่ยวแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย มีแต่วิวจั่งซี้ล่ะ คันย่างไปสุดพุ้นก็สิเป็นวิวอีกทางหนึ่งเด้อ เป็นวิวไร่เฮา ไร่เฮา อันนี้ย่างไปล่ะ แล้วก็สิย่างไปทางไกลๆเด้ อันนี้ก็สิย่างมาให้พี่น้องเบิ่งว่าบรรยากาศมอๆทะเลนี่มันเป็นจั่งใด ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆแหละวิว ก็เลยพาแม่กับน้องมาพุ้นน่ะ กับลูกมา เทิงปราสาทนี่มันสิเป็นคล้ายๆกับปราการทางทะเลนะ หม่องนี้นะ มันจะมีปืนใหญ่ ขึ้นไปนี่ทางฝั่งนี่มันสิเป็นปืนใหญ่เบิดเลยครับ นั่นน่ะ แต่เขาปิดเด้ เขาปิดว่าช่วงอันโควิดกันละ ซุปอีเกียระบาด เขาก็เลยปิดพี่น้องเอ้ย จักสิปิดอีหยังบุ งูปลาอัน หมูเห็ดเป็ดไก่มีก็บ่กินไปกินซุปอีแก่บัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็ว่ากันไปแล้ววะ จากมันมาแต่ไสบุเกิดมาก็บ่เคยพบเคยพ้อพุ่นน่ะแม่กับน้อง ย่างกองจ้องกองจ้องอยู่อั่นทะเลพุ่นน่ะโอ้ย โอ้ วิวก็บ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย มันบ่มีตำบักหุ่ง กับปิ้งไก่เนาะคันมีตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ก็คือสิ จวดจัดสุดยอดแล้วเนาะถึงอ่ะ มันถึงอ่ะ คนก็มาบ่ค่อยหลายดอกมัน เป็นหน้าร้อนก็จริงแต่ว่าคนบ่ค่อยมากันแหม เขาย้านแหล้วเนาะ โอ้ย เห็ดโคนคือสิมีบ่ <laughs> บ่มีดอกปลาเห็ดโคนน่ะ มีแต่ปลาตาเดียวเท่านั้นแหละปลาลิ้นหมาปลาตาเดียวเนาะบ้านเฮาเอิ้น หาดทรายเขาก็สิเป็นหาดเรียบๆจั่งซี้แหละพี่น้อง มันดีอยู่คันอากาศร้อน แต่มันบ่ร้อนนี่สิประเด็น อากาศนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนนี้ ก็คือสิอยากหนาวแหน่นั่นล่ะ ลมมันพังเข้ามา โอ้ยพุ่นน่ะโอ้ แก หาดทรายเขาเจ้า ใสคนโพนเตียนพุ่นน่ะ เอ้ย อยู่ไกลๆกันไว้หน่อยจักหน่อย ระวังย่างก็บ่มีหยังหลายครับวิวทะเลกับคลื่นพุ่นน่ะแล่นหนีคลื่นแล้วน่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> วิวแหม บ่มีหยังหลายหรอก มีแต่คลื่นกับทะเลแล้วก็พุ่นน่ะปราสาทเข้ามาใกล้ๆก็สิเป็นจั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวเก็บภาพแล้วเดี๋ยวเราสิเอาภาพขึ้นให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่าปราสาทเขาเป็นจั่งใด แต่ว่าพุ่นน่ะโอ้ย วิวเว้าสุดลูกหูลูกตาก็มีแต่น้ำทะเลแหละ ใสๆกิ่งๆอยู่นี่ มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้ว จองๆมาแล้ว เว้ยเข้ามาใกล้ๆพุ่นน่ะเว้ย เฮ้ย เออ มาอยู่ใกล้ๆทะเลเลยพี่น้องเอ้ย คันพี่น้องสนใจหรือว่า อยากให้ผมเฮ็ดคลิปอิหยังก็ คอมเมนต์ไว้เด้อ แต่ว่าผมมัน คลิปบางอันคันเขาบ่ทันได้ปลดล็อกดาวน์นี่ผมก็สิไปเฮ็ดให้บ่ได้ผมก็สิบอกไว้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเข้ามาติดตามช่องผมเด้อหลายๆคน ที่ยังบ่ทันได้อันติดตามก็เข้ามาจอบเบิ่งก็ได้พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ผม แม่ผมย่างไปย่างดีๆ อิหยัง
เป็นนกรุด
กล้องส่องนก
ไทย Bamburgh เหรอ
ถ่ายแล้วครับ แต่ซุปไปเรื่อยๆพี่น้อง
ประวัตินี่บ่แม่นเป็นพันปีแล้วบ่นี่
บ่เกินมันเป็นป้อมปราการทางทะเลไหม
ประวัตินางยาวนานมาก
คัน เขาบ่บุกขึ้นประวัตินี่นะ คันเขามาบุกขึ้นเอานี่ขึ้นฝั่งนี่มัน
มันจะมีปืน
เออ
ซองทางไกล
แม่นมันสิมีปืนใหญ่อยู่เขาเอิ้นนะ แล้วก็สิส่องลงมาคันเรือบ่มีธงบ่มีสัญชาติ แล้วก็สิจวดเอาโลดแหล้วพี่น้องเอ้ยสมัยตะกี้ดอกวะ แล้วมันก็สิมีแบบนึงนะ มันก็สิมีป้อมทางการค้าหรือว่าป้อมเขามาจากทะเลโดยตรงเนาะ มันสิมีอีกหม่องนึงผมสิพาขี่รถไปดอก คันไปถึงมาผมก็บ่ได้มาโดนแล้วเนาะ อันมันก็สิเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นคล้ายๆริเวอร์หรือเปล่า หรือว่า tunnel หรือหยังจักอย่างนี่แหละผมจำบ่ค่อยได้เนาะ มันก็สิเป็นเขามาทางอันทางแม่น้ำเขามาฮอด ทางหลังปราสาทนี่แหละครับแต่ว่า อันทางมันไปทางไหนผมจำก็บ่ค่อยได้ละแต่ก็มีครับมี หลายโพด อาจสิเว้าหลายแหน่เด้อพี่น้องเด้อคันผมได้เว้าอันอีสานนี่ <laughs> มันบ่คือเว้าไทยแหมผมก็เลยบ่ค่อยอยากเว้าปานใดอีสานนี่ คันเว้าแล้วมันสิ จนลิงหลับพุ่นแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ยพูดนะคืนแม่ป๊าดโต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  เบิ่งมันตนใส่กันพุ่นน่ะว้าย
เฮ้ยอะไรนี่เนี่ย
เออ ตรงนั้นเป็นเฮอร์รี่ไอแลนด์ว่าซั่นแม่ว่าพูดเป็นหินอัน ปูดบูดเด็ดเปียดอยู่พุ่นน่ะ แต่ละมองเก็บหอยอะพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นปราสาทเด่นบ่หินนี่นั่นเป็นปราสาท มันสิเป็นยามทะเลเขาน้ำลงเนาะเฮาสิสามารถขี่รถ ข้ามไปได้เลยครับ ก็ไปจอดอยู่หั่น ย่างเล่นอยู่หั่น เดี๋ยวคันปลดล็อกโควิดอันโควิดเขาปลดล็อกนี่แหละครับผมสิพาไปเบิ่งเลย ว่ามันจวดไปได้หม้องหั่นสุดยอดอีหลีผมมักขนาดเลยหม้องหั่นตะกี้ แต่น้อยๆหรอกว่ามักไปเล่นเล่นกับหมา แต่เดี๋ยวนี้ก็เบิ่งนี่ไปก่อนครับพี่น้อง ชมบรรยากาศรอบๆ Bamburgh Castle นะ ไปก่อนเนาะ ก็สิมีชายหาดทะเลนะครับกว้างยาวมาตั้งแต่พูนหม่องผมจอดรถไว้ พูนน่ะ พี่น้อง จอดไว้หม่องพูนแล้วย่างขวมลงมาเรื่อยๆนะ ก็สิย่างรอบชายหาดไปแล้วครับมื้อนี้บ่มีหยังหลาย บ่มีหยังหลายดอก เอาพี่น้องกับพาแม่มาย่างเลยล่ะพุ่นน่ะโอ้ย
อ๋อนี่ต้องมีนกอยู่
บรรยากาศแม่ อันนั้นก็สิทกหาแต่นกอันนี้ก็สิย่างพันแต่อันนั้นพุ่นน่ะ หมาก็บ่หมาคนก็บ่คนพี่น้องเอ้ย โอ้ยพาแม่มาย่าง ม่วนหลายม่วนหลาย ยังไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็โลกลัวละเกือบ2 โลแล้ว ขากลับอีกก็ประมาณพุ่นละ สิบ่4 3 3 4 โลแม่นบ่แม่ ฮอดบ่ จากลอกฟังพุ่น ไปฮอดหม่องเขาจอดรถ
ไหนไหน
จากลอกฟังพุ่นน่ะ ไปหม่องฮอดหม่องเขาจอดรถข้างหลังพุ่นน่ะ
เพิ่นว่านี่มันก็2 โลแล้วเด้
เอ
ว่านะ
อย่างตั้งแต่นี่ก็ 2 โลแล้วครับ
มันย่างอ้อมขึ้นย่างอ้อมขึ้นไปก็
ถ้าย่างกลับไปก็ประมาณ4 โลเนาะ ย่างไปกลับ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ฮอดบ่ 4 โล
โอ้ย อากาศ ดมจนหูดังแปรหูดังแปดเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีดอกพิษนะอยู่นี่นะ เอ้ย
อากาศ อากาศบริสุทธิ์
สดชื่นครับสดชื่น
บ่มีต้นคะน้าเลยเนาะ
โอ้ย ไงแล้ว come on sit
แล่นแล่นอีกแล่นอีก แล่นอีกรอบนึงแล่นอีกรอบนึง
sit come on เลย sit ย่างกลับด้วยพี่น้อง หาบรรยากาศ ก็จะขึ้นภูเขาทรายที่เขาไทยให้เบิ่งแหล้วครับผม
อ๋อเกือบไม่ได้
บ่ได้เด้
โอ้ my goodness
บ่ได้หำ
ทรายเต็มรถ
เมื่อบ้านมันสิโอ้ย
เต็มรถโอ้
จะแม่นกองจ้องเนาะบัดนี้พุ่นน่ะเบิ่งมันย่างขึ้นพี่น้องพุ่นน่ะ เหยียบอยู่หม้องเก่าอยู่พุ่นน่ะ มันไหลลง
ทรายเต็มรถได้เท่า
ย่างเสียงๆไว้แม่ ย่างตรงบ่ได้เด้อพี่น้องมันสิหนาขมำลง เอาทรายมันถล่มลงเหยียบแล้ว ขึ้นภูเขาขี่ทรายมา คือจะเป็นจังซี่แหละโอ้ย จะมันย่างไปฟรีไปพุ่นน่ะ ครับ ตั้ง สุดลูกหูลูกตาวะ ก็ยืนอยู่ทั้งหญ้าเนี่ยหญ้าแหลมแหลมดอกพี่น้อง อันนี้ต้นบักแอปเปิลแม่นบ่พี่น้องแม่นบ่คอมเมนต์กันมาเด้อผมว่าแบบแอปเปิลแม่นอีหลี
มันมีดอกเลยค่ะ
บ่มีดอกครับปีนี้ต้นบักแอปเปิล
สงสัยอันแอปเปิลปลา
แอปเปิลป่าบ่มีดอกเด้อพี่น้อง เขาบ่ค่อยเกิดไหมเพราะว่าอากาศตอนนี้มัน
เวลาคนยางมากินถือมาถือมาน่ะถิ่มในมันนะ
เขาก็สิเกิดจังซั่นแหละพี่น้อง ทำไปเสร็จแล้ว หาม พูดน่ะมันแล่นอยู่พูดน่ะพี่น้องพูดน่ะ หามเอ้ย มาแล้ว เอาไป มักแล่นเสียไปดันเป็นนี่พี่น้องให้น้ำเอาอยู่ตลอดเฮ้ย <laughs> ต้องได้เอิ้นเอาเขาอยู่ตลอดแหละครับ แล้วเขาไปดมหันดมนี่เนาะบางเทื่อก็ยัน เขาไปเห็น ถือเงโตได้บางเทื่อมันก็ถือกันกระต่ายยันออกมาตัว ถีบเอาแรก ตาตูบตาบวมมากก็มีพี่น้องเลย ไปเล่นน้ำเขาแต่เขาบ่เล่นน้ำนะเอาระวังทางกลับครับ ให้มาเบิ่งดอกกัน ดอกอิหยังบุนี่ ขาวโอตุอิติอยู่พุ่นน่ะงามบ่พี่น้อง ดอกไม้ป่าว่าซั่น จักแม่นแท้แม่นเหรียญบ่ มันก็เป็นดอกหญ้าแหละออกบานออกมาเขาก็เอิ้นดอกไม้ <laughs> ก็สิแม่นแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งกันไปยัง นั่นพี่น้องเห็นยังบ่อน อยู่ทะเลเด่น กวางครับเห็นบ่ดากขาวๆจุนบูนอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะปลายนิ้วผมพุ่นน่ะ มันแนมมึงผมอยู่พี่น้องเอ้ย เอา ใหญ่มาดิน เขาก็กินยาของเขาด้วยกวางหน่อยพี่น้องเอ้ย พอที่ผมว่าแล้วมันต้องพอมันว่ะ เอาพี่น้องค่อยๆปึ้งกันไปผมขอหยัดจกเอากล่องมา ถ่ายเขาก่อน เจ็ด เอาพี่น้องเอาเบิ่งกวางอยู่ตอนนี้เอาไก่แม่เอาซองเนาะ เพราะว่าจับหมาไปได้หน่อยแล้วมันสิเฮามันสินั่นกวางก็อยู่ทางหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ตัวแม่
ตัวแม่บ่มีเขา
ประมาณ2 หรือ 3 ปีมั้ง
ยังสาวๆอยู่เลยเด้
น่า
เห็นบ่งามบ่
ตัวน้อย
คู่มันต้องอยู่นี่แหละอาจจะคู่มาจากป่านี่
บางเทื่อแล่นเต้นแยกกันก็มี
ก็สิมีห่านอยู่ทางหน้าแหน่น้อยเดี๋ยวผมกลับกล้องให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เป็ดสองสามตัว
เป็ดไอ้ห่านกริกกริก กริก
กิ๊ก
เออ
มันหันหน้ามาหาเฮา
เออมันจอบเฮาอยู่เทิงเฮาอยู่ใต้ร่มอยู่เด้ตอนนี้ คัน
เฮาอยู่ใต้ร่ม
เฮาอยู่ใต้ร่มเพราะว่าลมมันตีมาจากทางทะเลเจ็ดครับเนี่ย คันเฮาลมมันตีมาจากทะเลคันลมเปลี่ยนทิศยามใดนี่มันไปเลยเด้นี่
บ่
ดีแล้วเฮา
มันสิจอบเบิ่งคนคันคนย่างไปทางอื่นมันก็บ่ไป
ฮ้อนพี่น้อง
เพราะว่าคนแถวนี้เขาบ่สนใจมันไง
เทิงฮ้อนเทิงอันนี้
ไทบ้านบ่สนใจมันหรอก
มึง
พ่วมเป็นสาวส่ำน้อยขึ้นมาได้
ตัวนึงวะ
ตัวเดียว
บ่กิ๊กไหม
กิ๊กติ
กิ๊กสองตัวเป็ดตัวหนึ่ง
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เวลานั้นเขาเมื่อยเขาลงมาบินกินน้ำเข้าใจปะเขาลงมาเซาเมื่อย เข้าใจปะพอเซาเมื่อยเสร็จแล้วเขาจังสิไป เข้าใจไป
ครับ
มื้อนี้ม่วนหลายมาพ้อกวาง มาพ้อกวางได้ออกมาเที่ยวมีได้ชมวิวเทิงแดดออกเทิงอันนั้น
โอ้กวางสาวแม่มันหาก็ออก
ฮะ
หาก็ออกได้ปี2ปีนึง
ก็จั่งว่ามันนั่นเห็นบ่นั่งเซาเมื่อยแล้วเห็นบ่
โอ้ยนั่งละโอ้ย
แม่บอกแล้วว่า
พี่น้องเอ้ย
แม่บอกแล้วว่า
มี
คนบ่สนใจมัน
อยู่สองตัว
มันบ่ไปไสดอก
เออพี่น้องได้ดีใจแล้ว นี่แหละพี่น้องจุดประสงค์สำคัญของมื้อนี้คือมา เฮามาหนึ่งเฮามาย่างเนาะออกกำลังกายเฮาแล้วก็สองเฮามา จอบเบิ่งนกเบิ่งสัตว์ว่า ในแบบนี้เขาเป็นจั่งใดฤดูกาลสิเขาอยู่จั่งใดเฮาก็มาเบิ่งตาม อาหารหูอาหารตาของเฮาแหละพี่น้องแต่เฮาก็บ่ไปทำลายบ่ไปอิหยังเขาเนาะมาจอบเบิ่งนี่ ที่สำคัญครับยามออกมานี่อย่าลืมเลยหนึ่งกล้องส่องทางไกล สองหมวกกับ เสื้อกันฝนเนี่ยเพราะเฮาบ่รู้สภาพบรรยากาศอันทางอื่นเขาสิเป็นจั่งใดเนาะ แล้วก็กล้องถ่ายรูปครับคันมักผู้ใดมักถ่ายรูปมักถ่ายหยัง แต่ผมเก็บรูปพอแล้วล่ะพี่น้องไป ย่างต่อ
ไปหากินน้ำเราบัดนี้
เราไปหากินน้ำกินข้าวก่อนปล่อยเข้าไปจังซี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องย่างมาพ้อยฝูงละ คนไหนเห็นบ่ กวางนะ โอ้ย กวางผู้กับกวางแม่ ตัวผู้มีเขาเด้น นั่นตัวแม่น
มื้อนั้น มื้อนั้นไปแบบบ่ลาขาสั้นบ่มีเลย
กำลังน้อยๆ เอ๊ะ พี่น้องเอ้ยพอแล้วผมว่าแล้วได้ยินเสียงกอบแก๊บว่ะ มันต้องมา เอาครับผมสิปล่อยให้เขากินหญ้ากินหญ้าไปเด้อพี่น้อง ผมขอตัวย่างไปก่อน เอาพี่น้อง ไปครับพี่น้องหลังจากเบิ่งกวางว่ามันหันนี่กัน นี่ละมาฮอดปราสาทแล้ว เบิ่งใกล้ๆเอา เขาไปบ่ได้เด้อ เขาว่าเขาปิดพี่น้องเขาปิดหมดเลย โอ้ย ตอนเขาเปิดก็บ่มาถ่าย เอามาคิดสอดเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ งามบ่พ่อ อันนี้เป็นอีกด้านหนึง บ่กล้าย่างออกนอกเส้นทางดอก กับระเบิดมันไหล เพราะมันอีหยังนี่กับระเบิดขี่ม้าเด้พี่น้องเด้อ กับระเบิดนี่ เหยียบได้บ่ได้เกือบไหม้นี่ว้าย โอ้โหลางคนก็บ่เก็บ โอ้ยหอมแต่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะดอกไม้มันมีแต่ดอกไม้เด้นี่ ดอกอันนี้คือหอมแต่ มาอยู่บ้านผมน่ะ มันบ่ค่อยหลายเนาะมันดอกฟังนี่ เป็นพุ่มเป็นดอกอยู่พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยย่างลงมาเนาะทั้งเทิงปราสาทเด้อนี่เด้อ เอาละครับพี่น้อง ย่างมาก็เกือบ ระยะหนึ่งแล้วมอแล้วล่ะมอสิฮอดรถแล้วมอตลอดแหละดอกพี่น้องบ่รู้ว่าไกลปานใด หม้องนี้ก็สิมีปืนใหญ่ครับเห็นบ่พุ่นหม้องที่ผมเคยบอกว่า เขามีปืนใหญ่น่ะเห็นบ่ ข้างเทิงน่ะเห็นบ่โกโรเกเรอยู่นั่นพี่น้องนั่นล่ะปืนใหญ่ แบบป้องกันชายฝั่งเขาเด้อ ปราสาทประวัติของเขาเด้อ
สาม
Bamburgh Castle สร้างตั้งแต่พุ่นนะ ปี1771ครับ ประวัติก็สิเป็นสิ อันนี้เป็นคนอันผู้แรกเด้
โดราพีฟอสเตอร์
Constable Tower เนี่ย
โดราซี่ฟอสเตอร์
นี่เป็นชื่อเพิ่นนะครับ ที่เป็นมาจั่งซี้
Claudius Foster who appointed constable to have been a cousin by James อ๋อ คนนี้เป็นคนสร้างขึ้นมาก่อนแล้วเจมส์หนึ่งก็มาต่อ
โคเกต
เพราะว่าโดโรธีเนี่ย plan
คอดเกต
escape
คอดเกตของอิหยัง
อ๋อ คนเนี่ยเขาวางแผนสิหลบหนีอ้ายว่า from Newgate Grove after he was escaped darling
Top and Edge
the Jacobite
is a Colgate and
upspring she
Province House Jaw
What do you want? Huh? What are you after? You want ring? Oh.
ทันที
Oh, you want
เป็นแล่นขาวๆครับ นี่ก็เป็นประวัติของเพิ่นเนาะ ประวัติของปราสาทนี่แหละพี่น้อง วิว หันมองจากเทิงปราสาทมากก็สิ งามครับ มันเป็นกล้องส่องอยู่ ตอนเขาเปิดอะพุ่นอะมันสิเห็นไกลๆพุ่นละ นี่แหละพี่น้อง เอาพี่น้อง มาฮอดหม้องนี้ก็เป็นใกล้ที่สุดสำหรับปราสาทแล้วเด้อเทิงๆนี่ก็เป็น ปราการแนวหม้องยามเขาย่าง สำหรับปราสาทนี่ก็เป็นก้อนหิน ระหว่างก้อนหินก็สิมีหยังครับ เห็นบ่ดอกมงดอกไม้เนี่ย เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยสะออนให้งามๆก็เหลียวเบิ่งดีๆแต่นี่เขาผมมาตอนเขาเหี่ยวแล้วแหม เขาบ่ทันนั่น อันมาตอนเขาบานใหม่ๆก็คือสิปะโถๆๆๆงามอีหลี พู้นน่ะ พี่น้องเอ้ย หน้าผาแหม เดี๋ยวเบิ่งจั่งซี้ก็งามเด้คันคนมัก คันคนบ่มักเขาก็สิบอกว่ามีหยังว่ามีแต่ขี้หินซื่อๆเนาะ มักไผมักมันเด้อพี่น้องเด้อพู้นน่ะ ผมก็สิเอาแต่ตอนที่ผมมักมาลงนี่แหละงามๆกับวิวงามๆให้พี่น้องได้ชม ผู้ใดอยู่บ้านก็อย่าลืมกดเข้ามาจอบเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อพู้นน่ะ เอ้ย โอเคครับ ตอนนี้ก็ จะถึงรถแล้วนะ ผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เนี่ยผมก็ให้มาดูว่า บรรยากาศวันแดดออกนะ ใน ประเทศอังกฤษเนี่ยเขามาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ถึงแม้ในช่วงโควิดนะครับ เขาก็ยังอนุญาตให้คนออกมาเดิน นะครับ เพื่อที่จะเป็นการ ผ่อนคลายไปในตัวนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบ ช่องผมก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่าผมขาดเหลืออะไรยังไงนะครับ อย่าลืมครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันผมขอตัวไปก่อนเหนื่อยมากโอเคครับ บ๊ายบาย